ตุกปลาไม่คุ้มเลยวอนข้าวการหล่อปลดกันนี่ตายที่นี่หรอก
ลูก ไม่เคยคิดที่ช่วยเลือปลาเลย เดินเองก็ได้เราตำเริมลามาแล้วเดินตำเริม ไปตั้งน้อยอันนี้วัดกัน ถ้าไม่พบ ถ้าไม่ลมโยนในลาวดิไอ้ยา อ่อนเนี้ยตาแล้ว สำนักสงฆ์บุญรื่นฤดีโอ้ ดีไม่เข้าไปจาดเปรียงแล้ว เดินตามยาวดม จูงว่าโจรโกนกับบัว แม่จีคงไม่รู้ตัว ว่าปลาเลี้ยงวัวใจวันวอน เมื่อเจอกับแม่จี รู้สึกบัดสีเจ็บกี่ทันใด เวลาแม่จีกินข้าวอายไม่โรดใจใจล่วงตื่นเตอ เราปลาบ้านบ้านเราปลาเลี้ยงวัว ซาครัวจีไม่สนใจ เราปลาบ้านบ้านปลาลูกวัดไม่สะลอยไม่โดนใจเหมือนเจ้าอาวาสเราปลาบ้านบ้าน หลวง
วัดเรานี่มีพระอยู่ทั้งหมดห้าองค์ ต้องเลี้ยงม้าเป็นสิบตัวนี่มันไม่ไหว มันตันอาจารย์แรงตกวัดเรานี่ปลายังอยู่ห้าตัวตึกมาเป็นสิบองค์พอก้อยมาบนปลาไปเอาแต่ไอ้ไรวะ ปนโยกูบอกเข้ากันนู่นนู่น แต่เล็กญาติโยมมากันแน่นวัด ตอนนี้ก็ไม่ใครมาแล้วเพราะในวัดมาเต็มทั้งวัด ไม่รู้ใครจัดจัวป่ามามาตุมวัด ข้าพเจ้าบูชาเป็นผู้พามาเอง โอ้ เหตุผลไรลูกที่ต้องพามามาตุมวัด เอามาตาไว้แต่พระคุณเจ้าจะเต้นจตุปัจจัยที่เอาไว้คอยขี้เป็นต้น ได้เต็มบาท ในวัดเรานี่มีพระอยู่ทั้งหมดห้าองค์ ต้องเลี้ยงม้าเป็นสิบตัวนี่มันไม่ไหว มันตันอาจารย์แรงตกวัดเรานี่ปลายังอยู่ห้าตัวตึกมาเป็นสิบองค์พอก้อยมาบนปลาไปเอาแต่ไอ้ไรวะ ปนโยกูบอกเข้ากันนู่นนู่น ทำจนจุน คนเราเราก็ความขี้คลานเป็นบ่อเกิดแห่งความอายนะ ความขี้คลานเป็นบ่อเกิดแห่งความลำบาก อยากขี้คลานลูกกะยันเพิ่ม ยันก็ไม่เตดันไปพลื้อดิโตก็เจตกิจดูดี จะเลยอันนี้ละคนโรคีพันมาเลยนั่ง กูมาเลยไม่วันเย็นนูกูป่าเนี่ยล่ามมาค่ายป่ามาจ้ำจิบบอก เลือกกลับไปห้าสิบเจ็ด ซอยไม่รอมเจอมาแต่เจ้าเปรตไหน มากขึ้นว่าแต่กูเป็น ดิบน้องบ้าเว้ยวะ กูปิงจ้องกืนเลยกว่ายังดิบเลย ใกล้อยากนี่ก้องทำไมนี่ มันโจอิชิตันไม่ได้ อิชิตันเปิดออกมาเป็นเบน กูเปิดเปิดที่เป็นเบาหวานแหละ เราตอนได้เป็นเบนนักตี ก็ตั้มเพ้อไปได้อยากคราน ทำงานร้อยหน่วยต่อไปมึงคิดว่าได้อุ่นผลได้ใจ ใกล้ร่มจาก ป๊อบ รวยรวยขึ้นปลื้อ อ๋อคนเราไว้เจ๊งเนี่ยคิดมากบริษัทใกล้ตูใกล้เตียน แล้วว่าอ๋อไม่กี่บาทเต็มใกล้ได้ทุกวันนั่นลูกตัดนั่นแหละก็เจอไปจุดกันเป็นได้เต่าด้อยอะไรได้ แต่ดมจากมันที่ได้ต่อเลย พอเราอยากใกล้จะมานวัดเลยเราใกล้ในเซเว่นดู กล้องนี่พอเข้าเซเว่นแล้วใกล้ได้เป็น พอเปิดตู้ปั๊บ
เซเว่นสวัสดีค่ะรับขนมจากเพิ่มไหมคะ กรุณาเก็บไม้กลัดไว้สะสมแต้มค่ะ ไม้กลัดสิบอันแลกขนมค่อมได้สองห่อนะคะ
ว้าว ตั้มปนนั้นเลยว้าว เซเว่นนี่นาเก้า ใช่มึงจบกับเซเว่น มันจัดเป็นระบบเลยมันแรงปลอน ขนาดมาดันตู้ไปมันยังไหวเรื่องคืออะไรกันเจียนังกิดอื่นอยู่จึงไม่แลว่าเคย ให้ดังเดินยิ้มออกลบก้นหลวงเลย ซอยเซเว่นไหว นี่ไม่ใจแรงกว่าโนวันนี้นะ ตำรวจบ้านเราปากใต้นี่เราอบรมไม่ให้แรงแบบเซเว่นแหละประชาชนรักตามใจจับตาเลย ซอย เวลาตั้งด่านอย่างกี่วาดส่วนมากบ้านเรากี่แบงหน่อย พอตั้งด่านตรวจปั๊บ เด็กวัยรุ่นไปตึงจอดรถป่านนี้แล้วจะเก้รถได้เลยจะไม่รอด พอกูจริงแล้ว